สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆนะฮะทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัวล้อแม็กสีเทาใหม่นะฮะเข้ามาหนึ่งคันนะครับ สีเทานี่สวยนะฮะแล้วก็สวยมากด้วย แล้วก็ขายดีมากด้วยนะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่ว่ารถคันนี้ผลิตวันที่ สิบเก้า นะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นวันเดือนปีผลิตนะฮะของรถคันนี้นะฮะผลิตวันที่ สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปสีเทาตัวนี้นะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ ตัดด้วยสีเทาเงานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเงานะฮะแล้วก็สีเทาด้านนะครับ แต่ว่าจดทะเบียนนี่จะเป็นสีเทานะครับ มีให้เลือกอยู่สี่สีนะฮะก็จะมีสีเทา สีแดง สีดำแดง แล้วก็สีขาวน้ำเงินนะครับ แต่สีที่ขายดีก็จะเป็นสีเทานะฮะสีนี้จะขายดีมากนะครับ ในส่วนของราคานะฮะตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะเงินผ่อนเครดิตดีนะฮะสามารถจ่ายรับรถอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะฮะเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีเทานะฮะเนี่ยข้างหน้าเขาสวยมากนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ ตัดด้วยสีเทาเงานะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสัง เงินสด ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสีเทานี่สวยนะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ